What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I, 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 I wonder what's that like?
ตอนเช้าตอนนี้แบบอากาศเย็นเลยนะคะ นี่คืออากาศดีเลยตอนนี้ แล้วก็ตอนช่วงเย็นบ่ายๆเที่ยงๆก็จะร้อนหน่อยค่ะ แล้วก็มาตอนเย็นอีกทีนึงก็เริ่มอากาศเย็นนะคะ ก็คือแบบโอเคเริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงเต็มตัวแล้วล่ะค่ะตอนนี้เข้าสัปดาห์ใหม่แล้วนะคะ วันนี้ก็วันจันทร์นะคะ แต่เป็นวันจันทร์ที่เป็นวันหยุดค่ะ เด็กๆก็เลยอยู่บ้านนะคะ
'Cause I have got him on my mind, but he doesn't know my name. What's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him.
น้องเวล มาลงมา มา มา อันนี้น้องเวลอยู่ในเวอร์ชั่นหน้าร้อนนะคะ ดูจากขนนะคะ ขนแทบไม่มีนะเนี่ย แล้วเราก็แบบอาบน้ำออกไปหมด ขนก็หายไปหมด หน้าก็รีบเลย แก้มหาย เดี๋ยวพอใกล้เข้าหน้าหนาวนะคะ ยิ่งหนาวมาก ขนยิ่งหนาค่ะ หน้าหนาวนี่คือขนทุกตัวคือพองหนาขึ้นมาเลยนะคะ ก็เหมือนเวลาที่แบบเขาอยากให้แมวสวยๆที่เมืองไทยอะค่ะ ก็เลี้ยงในห้องแอร์นะคะ แมวก็จะขนงาม แต่นี้เราก็ตามธรรมชาตินะเนี่ย ร้อนก็ร้อนไปค่ะ ร้อนก็กลายเป็นแมวขนลีบกันหมด แต่มีมิโลเนี่ย มิโลไม่ว่าจะหนาวจะร้อนเขาก็จะสไตล์นี้อยู่อย่างนี้ เขาจะไม่ค่อยแบบมีความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะคะ สำหรับมิโล แต่ถ้าแมวบ้านเราที่มาจากแบบมาจากพวกรัสเซียมาจากยูเครนนี่คือหน้าหนาวหน้าร้อนเนี่ยขนก็เห็นชัดมากเลยอะ เหมือนเป็นแมวเมืองหนาวอะ
I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish he felt the same, and I'm acting stupid.
เมื่อครู่นะคะ รู้สึกแบบผมหน้าม้าแยงตาใช่ไหมคะ ก็เอากรรไกรตัดเองเหมือนทุกครั้ง แล้วนี่ค่ะ เป็นรอยแผลเลย เพราะว่าตัดท่าไหนไม่รู้นะคะ ตัดเกือบโดนตาตัวเองค่ะ อุ๊ย แล้วแบบ อุ๊ย ตอนนั้นแบบ อุ๊ย เลือดออกหรือเปล่าเนี่ย เจ็บมากเลย กำลังจะตะโกนเรียกว่าป้าทำไงดี ไปมา อ๋อ เป็นแผลนิดนึงค่ะ เลยไม่เป็นไร ผมเต๋อหรือเปล่าก็ไม่รู้ อืม มาม่าตัดโดนตานิดนึง พี่นายยังตัดเก่งกว่ามาม่าอีกอะ อะไรลูก ฮะมาอะไรอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มีน้องหนอนสองตัวเลยค่ะ หนึ่งตัว น้องหนอนอีกตัวหนึ่งทำไงอะลูกมาพาน้องไปอยู่ที่อื่นหน่อยสิเด็กบอกว่าให้น้องเขากินใบไม้ไปจะได้เติบโตไปเป็นผีเสื้อได้ เราก็ยอมสละต้นไม้บ้านตัวเอง ไม่อร่อยลูกหนูลืมไปแล้วเหรอเมื่อปีที่แล้วที่เราทำต้นมะกอกอะไรอะไม่อร่อยเลยอะ
Answers. What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I, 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 I wonder what's that like? I, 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 I,
วันนี้เรามากันที่ Tower Park นะคะ
I have got him on my mind, but he doesn't know my
วันนี้ก็ร้อนนะคะร้อน
I'm running out of time. I wish
ก่อนอื่นก็กินอะไรกันก่อนเลยค่ะ อ๋อ GoPro มันสามารถให้ดูทางนี้ได้ด้วยเหรอลูก คือตอนนี้นิคุถือ GoPro มาด้วยนะคะ จะมาถ่ายคลิป แล้วเลโอเขาก็ดูในมือถือของเขาเอง เชื่อมต่อกัน อ๋อมาเพิ่งรู้เนี่ย ดูซิกินอะไรกัน เฮ้ปะไปรับของกันโอเค คือน้ำอะไรเนี่ยลูก เลลิคุเขาสั่งมาแล้วเขาบอก ไปมาเขาไม่กิน <laughs> มีเลยต้องไปกินน้ำนี้แทนนะคะ ชิมดูอร่อยไหมอ้าวอร่อยเหรอสรุป <laughs> อืม เอาชิมได้ลูกชิมได้
苦っ。マジでクソ逃げ。
คือมันมันเป็นน้ำเกรปฟรุตนะคะ น้ำเกรปฟรุตมันจะรสชาติเหมือนแบบน้ำส้มโอไหมคะ
子供の頃は。
I wanna hold his hand, 'cause I can't stop thinking about him. And would he understand if I told him how I
ได้ดูไม่ค่อยมีคนนะคะที่สวนนี้ไม่เหมือนสวนที่เราไปเมื่อวาน และตรงนู้นค่ะ มีการจัดซุ้มฮาโลวีนแล้วนะ อะไรอะโอบาเกะรีสอร์ท
塩ま。
เออตลกดีเนาะอันนี้ <laughs> อ๋อ เป็นแบบว่าอะไร อ๋อ พนักงานส่งของ ส่งอาหารอา คือให้ผีมาส่งอาหาร แล้วก็แบบเนี้ยมีร้านอาหารผี
What I should say, 'cause I have got him on my mind, but he doesn't know my name.
He doesn't know my name. Oh.
เออหนูถ่ายอะไรก็ได้ลูกเนี่ยเห็นไหมมีให้ถ่ายเยอะแยะเลย คือลิคุเป็นคนถ่ายแล้วให้เลโอไปเป็นคนตัดต่ออ่ะ
ママタ。
ตรงนี้ก็ตลกดี <laughs> ทำไมมันกลายเป็นตลกตลกล่ะ อันนี้คือน่ารักมากเลย เดี๋ยวหนูบอกมีทุเรียน
上にもある。
เนี่ย ลูกอะไรก็ไม่รู้ค่ะเขาบอกเหมือนทุเรียน
ドリアンだ、ドリアン。ドリアンに似てるけど、ドリアンじゃないよ。これが枯れてて、キモくねこれ。
ก็คือที่ริคุต้องมาถ่ายคลิปแล้วเลโอเขาจะเอาไปตัดต่อค่ะ เพราะว่ามีเล่าให้เลโอฟังว่ามันมีเด็กอายุสิบห้าคนนึงนะ เขาทำงานแบบรับตัดต่อคลิป เขาได้เงินแบบเดือนหนึ่งสี่แสนเยนเลโอก็เลยแบบ อุ๊ยเหรอ อยากลองทำบ้างค่ะ ก็เลยแบบดาวน์โหลด เอ่อ โปรแกรมที่จะตัดต่อไว้ในคอมเรียบร้อย แต่ไม่มีคลิปวิดีโอ
悪い趣味を持ってないんだよ。
ก็เลยมาถ่ายกัน
悪い趣味。
<laughs> เดินเข้าไปลูก
え、早いんだけど。
ถ่ายในนี้มันจะสวย
すごいしかない。
I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish he felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on my mind, but he doesn't know my name.
過去のゲーム逆に。ご、よん、さん、ああ、バカだよ。リナはちさいだから。
ตรงนี้มีร้านอะไรเอ่ย
多分ディナ入れる。これ食べたい、後で。
อืม
はい。
นาอยากเล่นอันนี้ใช่ไหมลูก ไหนไปดูซิว่าลินาเล่นได้ไหมคุณลินาเขาจะเข้าไปเล่นนะคะ ส่วนเลโออายุเกินแล้วเล่นไม่ได้ค่ะ คนนี้ไปเล่นมาเหงื่อเต็มเลยค่ะ ผมเผาหลุดหมด
あの、にさい。
I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish you felt the same.
แล้วก็กินไอติมกันก่อนกลับนะคะ บอกเลยว่าไอติมขึ้นราคา แต่ก่อนราคาไม่ถึงสองร้อยนะ แพงสุดคือร้อยแปดสิบเยน ที่เห็นมือลินาหรือหน้านี่นะเขาเป็นแบบนี้เขาเป็น atopy นะคะ เป็นภูมิแพ้ผิวหนัง แล้วตอนนี้กำเริบหนัก ก็ทายาอยู่อะ แต่ยาใกล้จะหมดแล้วต้องไปหาหมอ
リナもう手大丈夫だよ。
อืม
あ
แต่นี่คุณนี่ไม่เป็นอะไรเลย ผิวหนังไม่เป็นเป็นปกติ เลโอนี่เป็นแต่เกิด เป็นแบบหนักมาก แต่ก่อนเลโอกินไอติมแบบนี้ไม่ได้เลยค่ะ กินคำเดียวคือแบบโอ้โหเป็นผื่นลมพิษขึ้นมาเลยอะ เดี๋ยวนี้คือโตแล้วกินได้อะ แต่ลินาไม่ได้เป็นภูมิแพ้นั่นไงลูก แพ้อาหารไม่ได้เป็น เลโอแพ้แป้งนมไข่และทุกสิ่งในชีวิต ที่แบบมีเขามีอะไรให้แพ้แพ้หมด แต่ว่าดีขึ้นเพราะว่าโตขึ้นน่ะ ลินานี่ไม่ได้แพ้อะไรนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น atopy เฉยๆ คือผิวแพ้ง่าย เดี๋ยวเรามาแวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ ขึ้นเตือนว่าแบบน้ำมันหมดอีกแล้ว
I, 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 I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish he felt the same.
แล้วพบกันใหม่คลิปกันนะคะฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะ じゃあね。
My mind, but he doesn't know my name. What's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him. I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish he felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on my mind, but he doesn't know my name.